ฮัลโหล สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับช่องคุยบ้านฟินแลนด์ Channel น้องหิว come back to channel แล้วนะครับผม น้องหิวลูกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ <laughs> บักขี้ดื้อไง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 บักขี้ดื้อตอนนี้น้องหิวก็ขนสั้นเพราะว่าหน้าร้อนเราก็เล็มขนให้นะครับผมก็จะเป็นแบบไอ้หนุ่มขนสั้นนิดนึงนะลูกเนาะไอ้หนุ่มขนสั้นไอ้หนุ่มขนสั้นขนสั้นขนสั้น ขนสั้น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 ตัวนี้เชื่องมากไม่กัดเลยนะครับผมดูสิไม่กัดเลยงับไม่กัดเลย <laughs> กัดโชว์ดิกัดโชว์เลือดแตกเลย อัน
หำมันออกกัน
หำว้ายหำเสียกว้ายแฟนคลับก็จะบอกว่าคิดถึงน้องหิวจังเลยไม่เห็นน้องหิวนานแล้วนะครับผมวันนี้ก็เลยพาน้องหิวมาพาไปวิ่ง แต่ว่าน้องหิวก็ไปวิ่งทุกวันนะครับผมแต่ว่าเพียงแค่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าคลิปเขาหลายแห้งนะครับผมกับตอนนี้ก็จะกลับมาแล้วตามคำขอเรียกร้องของแฟนคลับนะครับผมที่อยากได้น้องหิวมาออกคลิปอีกนะครับผมมาดูหน้ามันดิตาอันสีฟ้า และสีอะไรสองสี ตาสองสีเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือขนสั้นขึ้นกว่าเก่าเหมือนแมวพี่น้องขนหัวเอาไว้อยู่แต่ว่าขนตัวเล็มไว้ให้มันสั้นเพราะหน้าร้อนสงสารน้อง น้องกินไก่หมด <laughs> เดือนละหลายร้อยโลอยู่นะ <laughs> ไม่ใช่ไม่รวมไก่บ้านคนอื่นด้วยนะ ไป ถ้าใครปล่อยนี่พี่น้อง บอกเลยว่า โอ้โห ไก่ชาวบ้านนะครับผมบอกเลยว่าหมู่บ้านหินเหล็กไฟไก่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ตอนนี้หมู่บ้านหินเหล็กไฟผมมีไก่แล้วเพราะว่าหมาคอยไปกินไก่เพิ่นเบิดแล้ว <laughs> มาเบิ่งบ้านน้องหิวพี่น้อง บ้านน้องหิวนะครับ ผมที่เพิ่งทำเสร็จนะครับ แต่ก่อนก็จะเป็นแบบบ้านเล็กเนาะตอนนี้ก็มีอาณาเขตให้น้องหิวแบบวิ่งเล่นได้ ห้องเต้อะไรก็มาวิ่งเล่นด้วยกันได้ แต่ตอนนี้ไม่เสร็จนะ เพราะเราเพิ่งทำรั้วเพิ่มนะครับ ผมเพิ่งเทปูนเสร็จนี้แต่ว่ายังเดินไม่ได้นะหิวนะ
บ่ทัน
เออ อันนี้บ้านน้องหิว จะมีรูปน้องหิวด้วยนะจ๊ะหมานอนแอร์คนนอนอย่างนอนอย่างตัวพัดลม
พัดลม
พัดลมยังไม่เสร็จนะครับผม ยังไม่เสร็จ มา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  Are you ready? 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 เฮ้ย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  <laughs> หิวนั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อน เชื่อฟังมากเห่ากูด้วย นั่งลงก่อน ใครกินขนม ใครกินขนมย่อย่อไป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  ออกมาได้ออกมาได้หิวออกนี่ปะใครออกไปนั่งลงก่อน หิวนั่งลงเร็วๆนั่งลงก่อน ขอมือก่อน มืออยู่นี่ลูก มืออยู่นี่หิว Chicken hungry hungry เอามือมา มันบ่เห็นเฮาหิวบ่ออกไปด้วยกันไม่ต้องไปเลย ไม่ต้องไปเลย รออยู่นี่แหละทั้งนั้นนะไม่ต้องออกไปเลย นั่งลงก่อน โอ้หมาข่อยคือฟังข้าวนะพี่น้อง หมาข่อยแสนรู้ดิ หมาข่อยมาหามาจันนั่งลงก่อน บอ นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนเร็วๆนั่งลงเออไหนขอมือก่อน ขอมือก่อน บักหามึงเอ้ย ไม่ได้ ออกไม่ได้ ทำตามกฎก่อน ก่อนออกจากนอกบ้านเขาต้องให้เขาหูจักก่อนว่า เขาจะทำอะไรพี่น้อง นั่งลง นั่งลง เห็นบ่ มันสินั่งเฉพาะตอนมีแนวกินเท่านั้น เดี๋ยวนี่ ไหนใครจะกิน ขอมือ ข้างนี้ทำไมเมื่อกี้ไม่ให้ทำไมเมื่อกี้ไม่ให้อ่ะขอมือ อาหารกระป๋องนะจ๊ะ นั่งลง นั่งลง โอ้ ซ้ายขวา ซ้าย ขวา ซ้ายขวา <laughs> ไปว่ากระโดดย้ำหนาสินะว่าหมาซูนนะออกข้าวอ่ะนะ โอเค โอเค อาหารของน้องก็จะมีหลายแบบ มีหลายแบบเป็นอาหารกระป๋องนะครับนี่เลย สเต็กเปลือกนี่อย่างนี้มาพันนี่พี่น้องก็จะเป็นอกไก่น้องจะกินอกไก่นะครับผมวันละ1 กิโล <laughs> วันละ1 กิโลแล้วก็ กระป๋องถ้าวันไหนไก่หมดก็จะมีกระป๋องอย่างนี้พี่น้องเขากับสิผสมใส่อาหารเม็ดนี่แหละแล้วก็จะผสมใส่อาหารเม็ดนะครับผมกระป๋องหนึ่งก็กระป๋องละ40 กว่าบาทนะครับ วันหนึ่งก็กิน2 กระป๋องก็ วันหนึ่งหมาครับหมาวันหนึ่งหมาตัวนี้กินหมดวันละเป็นร้อยนะครับผม ไก่วันละกิโล บางวันก็ครึ่งโลแล้วแต่วันกินน้อยกินมากนะครับ แล้วนางเป็นคนแบบว่าเบื่ออาหารไวมากนะครับผมถ้าแบบว่าวันนี้ไม่กินไก่ก็ต้องสลับกันวันนี้ไก่พรุ่งนี้เป็น พวกอาหารกระป๋องเป็นอะไรอย่างนี้นะครับผม เบิร์ดน้ำหมาตัวนี้ประมาณหลายแสนแล้วพี่น้อง อาบน้ำกันแต่อาบทีละ200ได้อาบร้านนี่อาบครั้งละ200นะครับผมอาบครั้งละ200หมาพันธุ์เนาะพี่น้อง ดื้อขี้ตายนี่พี่น้องเอ้ยกัดไก่อันไทยบ้านลากไก่เพิ่นมาไก่หน่อยไก่ไงวันร้อยกว่าตัวละทีข่อยว่าอายุข่อยย่างเขาหมู่บ้านเขาเห็นไก่ยักตัวมันดับแนวหมดแล้ว ไก่มันดับแนวหมดแล้ว เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้ อ่ะมากินน้ำเอา เบิดแล้วนะกินเบิดแล้ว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 นี่ เว้ยเข้าปากกู โอ้มึงให้กูป้อนขนาดนี้เหรอลูก ต้องให้ป้อนถึงปากเลยบ่ อิ่มไป กินบ่ขนม ขนมหมาพี่น้อง ขนมหมา โอเคอันนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ หอม แซ่บบ่ เอาน้องสมคิดมาพอดีเลยไปไหนมาลูกอ่ะสมคิดมาพอดีเลย กัดกูนะ สมคิดมาพอดีเลยไม่รู้มาจากไหน ไปแหล่เล่นมา ขนมหมา คนไม่สิกินหมากินขนมหมาเฮ้ย กรุณาปิดสนิท โอ้ไปเอาไอ้หนามาเลย มาตัวเองอิ่มแล้วใช่ไหมอิ่มแล้วให้คนอื่นกินด้วย ใช่แหละ โอ้ย เธอจะกินบ่ใครเธอบ่กินเนี่ยสมคิดกินนะ ใครว่าเธอบ่กินอ่ะสมคิดมาเลยลูกเรา แซ่บบัดนี้อุ้ยนอนกินมันหมา กับหมาเหรอพี่น้อง ป่ะเดี๋ยวเราอิ่มแล้วเราก็ไปผจญภัยกัน หยุดมาคัก <laughs> เดี๋ยว เออมา ถ้าปล่อยนี่คือไปนะนี่เห็นไหมเนี่ย อันนี้เขาหว่านข้าวหรือยังนี่ ว้าย พี่น้องเบิ้งแน่มันไปหาไก่ อุ้ย มาเบิ้งชู้พ่อ ปืดขอยอยากกินไก่เด้เป็นแซ่บแท้ว่าอยากกัดเหล่นเด้อยากกัดหัวเหล่นเด้ ปืดทำลายเหื่อยเลยว่าปืดอยากกินไก่แห้งว่าปืดปืด
หากินเลย
No you don't go to kill chicken อันดมพื้นไม่ใช่นะจะหาไก่
ดมหากินไก่
แล้วก็อาจจะปวดขี้หรือเปล่าเพราะกินข้าวอิ่มเมื่อกี้นี้ ติดขาติดขาลูกติดขาเอาขาขึ้นเอาขาขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่งลงก่อน นั่งลงก่อนเออเอาขาขึ้นโอเค โอ้ โอ้คือหูเรื่องแถวบ้างมึงนี่หูเรื่องแถวบ้า เขียวพูดอะไรนี่เบิ้งเขียวด้วย เบิ้งเขียวด้วยขอเบิ้งเขียวแน่ขอเบิ้งเขียวแน่ ขอดูฟันหน่อยค่ะขอดูฟันหน่อยค่ะขอดูฟันหน่อยค่ะ ไปเราจะวิ่งกันแล้ว4 คูณ 100นะครับผมแข่งกันกับหมาว่าใครจะเหนื่อยก่อนกันนะครับผมไป เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง มีไก่บ่นอ Where is chicken? I want to eat some chicken สดๆเลย ถ้าจะปล่อยให้มันวิ่งตามเราเข้าบ้านนะครับโอเคนะฮะ ลองดู ว่าน้องจะรู้จักการเข้าบ้านหรือไม่ จริงหรือไม่ใช่หรือมั่วตุ้ย ไป เอามันขึ้นมาอยู่ ตุ้ย
ฮะ
มันมาอยู่ดิแต่ว่ามันหัวมีเสือกหรือเปล่าวะ
ไก่ใส่ไก่ไม่มีเหรอวะ
เหี่ยว เหี่ยว เฮ้ เฮ้ เหี่ยว อ้าวไปแล้วพี่น้อง หยุดเดี๋ยวนี้นะ มันเปื้อนขี้ดิน ปืด พี่น้อง
ขาไม่ได้ขี้ดินเลยเนี่ย
สมคิด เดี๋ยวให้เวลาเขา แป๊บหนึ่งก่อน เขาอาจจะ ตื่นเต้นกับกินชิคเก้นแถวนี้แต่ว่าชิคเก้นก็น่าจะไม่มีเดี๋ยวเราเพราะว่ามันเข้าบ้านหมดแล้วเล่นก็บอกสมคิดสมคิดกินข้าวเร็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 วมากินข้าวเร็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 วเหี่ยว มันดมหากินไก่น่ะเสือบ่
เมียน
เพราะไก่อยู่หันเมื่อกี้นี่มันเข่าคอมันแล้วทุ่งนาอยู่ตรงข้ามบ้านนะครับผมงดดราม่า บ้านอยู่ตรงนี้ใกล้ๆกันนะครับ กูโมโห โอ้ยกูนายด้วยเนาะ หมาบ่คือบ้านคือเมืองเขาหมาประเทศ ว่าเขาข้างเราข้างไหนได้ปะเนี่ย เร็วๆ ช่วยด้วย แล้วกูจะลงมาจับมันได้ไงปะเนี่ย ปืด สมคิดเอาสมคิดมาดู มันกินยังนะ สมคิดมันก็พาน้องเข้าบ้านสิสมคิด เอานี่เร็ว เอานี่เร็ว มามันลงไปไม่ได้นะ ปะคิดเฮ้าสร้างมันเฮ้าหนีหลด สร้างมันหลดปะมันอยู่หันละ แล้วแต่อยู่คนเดียวเลยแล้วแต่ไม่สน ไปบ่ได้เลยพี่น้อง แล้วแต่มัน เธอไปแอบถ่ายมันไป ห้ามไปหลบมุมหลบมุม หลบมุมแล้วเราฉันจับประตูไปเด้อ กำลังแอบเข้ามาในบ้านนะครับผม โอ้ยกินข้าวก่อนนะ คือเสียแถววะ โอ้ยคือเสียแถววะ มันก็ได้ยินเสียงอยู่นี่นะสู หิว อ่ะเหี่ยว โอ้ย หาลากไส้มึงเอ้ย เอาไม่ยังระบาดนี่ ไม่ยังล่ะ ไปแล้วพี่น้องไปอีกแล้วโอ้ยเดี๋ยวลงให้มาเดี๋ยวลงให้ ถ้าไปดักคนไป ตุ้ยมันมานี่ตุ้ยมันมานี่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 ถ้าไปดักมันนี่ไป ถ่ายเลย ไล่ไว้ไล่ไว้เฮ็ดของขวางไว้ เรียบร้อยจ้ะ บ้าน ไปเลยจ้ะ ห้องไปล้างเท้าก่อน โอ้ย โอ้ย ตุ้ยมันไปได้เจ้าอย่าไปเนี่ย ท่านจะไปใส่อย่างมา ตีนขึ้นเลยนี่ตีนขึ้นเลยตีนผู้ใดนี่ โอเค เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยหิวน้ำเหรอลูกเอาบักลาหิวน้ำ ถือกล้อง
กันน้ำ
อ่ะ เอากินกินกิน
นี่มือมันเหรียญ
มันหิวน้ำมันแรงเนี่ยเมื่อกี้นี่ พอยัง พอยังลูก นี่กินนี่กินนี่นี่นี่ มา ไปเช็ดขาเช็ดแขนมันเรียบร้อยแล้วก็ อู้ เช็ดขาเช็ดแข้งให้มันเรียบร้อย เช็ดขาก่อนนะจ๊ะนั่งลงนั่งลงก่อน อันนี้คือการเช็ดให้แห้งนะครับเพราะว่าขนไม่ยาว ในกรณีที่เราทำขนแบบสั้นๆแล้วก็ จะเช็ดทำความสะอาดง่ายหน้าร้อนก็จะไม่เป็นโรคผิวหนังสำหรับสุนัขนะครับ อันนี้เราไม่ใส่น้ำยาเพราะว่าเราล้างชั่วคราวเพราะเขาจะเปื้อนอีกเราจะอาบน้ำทุก2 ครั้งทุก2 วัน ยืนขึ้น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  พอเช็ดขาหลังก่อน เหนื่อยมากพี่น้องเศร้าหาบอยู่ เศร้าหาบเลยจ้ะ โอเค เสร็จแล้วพี่น้องเสร็จภารกิจแล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เมื่อย
ปื้อจากที่คลิปนี้นะโอเคพี่น้องเดี๋ยวตัดออกบางส่วนเด้อกับให้มันเหลือ10 กว่านาทีพ่อโอเคเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ้านะจ้าสวัสดีจ้าฝากติดตามช่องนี้ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวจะเอา comeback น้องหิวกลับคืนมาสู่ YouTube แล้วโอเคพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีจ้า